สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มามามา ทำไฟตกไฟตกมืด ไม่รู้ตกหรือดับแหละ มันมืดมันมืด สวัสดีค่ะทุกคน บ้านสาเขาเรียกปลาเปรี้ยวนะปลาเปรี้ยวหรือว่าปลาส้ม เรามาหลนปลาปลาส้มกันนะสาทำกับเนื้อปลาปลากระพงจ้ะ เนื้อปลากระพง ก็เครื่องก็มีหอมกระเทียมตะไคร้ พริกสด มีอะไรใส่อันนั้นก็แล้วกันมะเขือเทศ และใส่ขมิ้นนิดหน่อยเนาะใบมะกรูด หลนก็ใส่น้ำกะทิเนาะไปดูกันเลยค่ะ หลนปลาส้มจ้ะ ช่วงที่สาถ่ายวิดีโอพอดีไฟดับจ้ะไฟดับไฟดับไฟดับ ก็ใช้ประมาณนี้นะเรามาทำกันเลยจ้า อันดับแรกก็ใส่กะทิไปก่อน สาจะไม่เคี่ยวกะทิให้แตกมันนะจ้า จะไม่เคี่ยวกะทิให้แตกมันจ้ะ ใส่เครื่องเลยจ้ะ ใส่น้ำตาลไปเลยปรุงเลย เอาเอาความเร็ว หอมกระเทียม ไอ้พวกมะเขือเทศไอ้พวก ใบมะกรูดนี่ใส่ตอนหลังเนาะพริกพวกนี้เนาะ จะไม่ปรุงอะไรนะคะ จะไม่ปรุงจ้า จะใช้รสเอารสชาติปลาก่อนว่ามันจะออกรสชาติยังไงเนาะ จะไม่ปรุง เปิดเพื่อนไว้โคดังน้ำกะทิเดือดใส่ปลาเลยค่ะ ใส่ปลาเลย ปลาส้มปลาเปรี้ยวอะจ้ะ แต่สาทำกับปลากระพงนะ แถวใต้ปลาน้ำจืดมันไม่ค่อยมีอะจ้ะ ต้องกินปลาทะเลเป็นหลัก ทำพวกนี้ไม่ต้องปรุง เพราะว่าปลามีความเค็มเนาะ ความเค็มความเปรี้ยวความหวานของมันอยู่แล้ว ในเนื้อมันอะ เพราะสาทำสาจะใส่น้ำตาลด้วยเวลาทำปลาส้มปลาเปรี้ยวเนาะ ไม่ได้หมักกับว่าใส่ข้าวใส่อันนู้นไม่ใช่นะ แต่คนใต้เขาเรียกปลาเจ้านะ ปลาเจ้า ปลาเจ้า แต่ภาษากลางเรียกเป็นกลางๆก็คือปลาส้มนั่นแหละ พูดให้น้ำลายไหล สมัยก่อนนะพ่อแม่สอนเราว่า ได้ปลามามากๆอ่ะทำปลาเจ้าไว้มั่งเด็กเอ้ยทำปลาเจ้าไว้มั่งเขาบอกว่าทำปลาเจ้าไว้บ้าง ไว้แกงไว้ทำอะไรไว้หล่นไว้อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ ทำปลาเจ้าไว้บ้าง ใครเข้ามาช่องสาอาหารใต้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้สาด้วยนะคะ อ่าสีขมิ้นเริ่มออกเหลืองๆใส่ขมิ้นนิดเดียว ในกล้องมองเห็นนะ แต่ของจริงมองไม่เห็นนะ มองไม่ชัดแต่ในกล้องจะชัดกว่า กล้องนี้ขยายดีมาก ดีมากเลยจ้ะ เดี๋ยวสาจะเทสรสชาติ แต่ใส่น้ำตาลเข้าไปนิดนึงนะ ร้อยสุกก่อนเนาะ ขอใส่เกลือนิดนึงนะ รสชาติรู้สึกว่าน้ำกะทิจะจืดหรือว่าเนื้อปลาไม่ออกรสชาติไม่รู้นะ แล้วก็ขอผงนัวนิดนึง ขอนิดเดียวนะคะทุกคน ทำน้ำคลุกคลิกจ้า น้ำไม่ต้องเยอะ เพราะทำไปเยอะสาก็ไม่กิน <laughs> เลยทำน้ำไม่เยอะ ใส่ใบมะกรูด ใส่พริกสด ใส่มะเขือเทศเลยจ้ะ ใส่เพื่อความหอมนะ พริกสดใส่เอารสชาติให้เผ็ดๆ อย่าให้เบื่อ ทีนี้ชิมรสชาติจริงๆจังๆนะ ว่าได้หรือยัง ชิมรสชาติดูจ้า เป๊ะปังอลังการงานสร้างมากอร่อยมาก ได้แล้วจ้า ใครเข้ามาจ้องสาอาหารใต้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะคะ มาทำหลนปลาส้มกันจ้า ขอบคุณมากนะคะ ได้แล้วจ้า ทานข้าวกับสาค่ะทุกคน มาทานข้าวด้วยกันจ้า มีปลาส้ม มีน้ำพริก เขาเรียกว่าน้ำพริกยำ น้ำพริกโยนนะ แล้วก็ผัก มีต้นกระชาย แล้วก็สตอจ้า ทุกคน มาทานข้าวด้วยกันจ้า ทานข้าวด้วยกันจ้าทุกคน อันนั้นไข่ตุ๋นนะ ในแก้วนี่ไข่ตุ๋นจ้ะสาตุเอาใส่ในหม้อข้าวเลยจ้ะ เพราะว่าสาทำไข่ลวกให้มันไม่สุก สาทำไข่ออนเซ็นแล้วมันไม่สุก สาเลยทำไข่ตุ๋นจ้า ทานข้าวค่ะทุกคน ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาช่องสาอาหารใต้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งๆด้วยค่ะ